ผิดอีกครั้งหนึ่งคือไปนะไปนะเห็นขนาดด้านล่างไหม
ก็อาจมีเพียงเธอ ที่ดี ไม้ฟังเลยเธอ
ครับ Official
ทุกคนครับตอนนี้เราก็จะทำการเริ่มแกล้งนะครับแต่ว่าคือผมบอกมันว่าคือวันนี้ผมจะมาทำตามใจคนดู1วันก็คือแบบคนดูให้มาสร้างห้องแบบห้องที่โหดที่สุดอะไรเงี้ยห้องแบบป้องกันที่โหดที่สุดในเกมอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็จะทำการเนียนเว้ยเนียนก็คือแบบมาสร้างกับมันนั่นแหละแล้วเดี๋ยวสักแป๊บนึงผมจะเอาโดนัลด์ดักเข้ามาด้วยโอ้โหทุกคนครับคลิปนี้ขอโทษจริงๆนะครับคือผมไปจำชื่อสลับกันเฉยเลยครับคือคลิปนี้ผมจะอัดเป็น Daffy Duck จาก Looney Tunes นะครับแต่ว่าดันไปตั้งชื่อเป็นโดนัลด์ดักหรือว่าไปจำผิดเป็นโดนัลด์ดักอะไรตอนแรกคือนึกว่าชื่อโดนัลด์ดักเลยเว้ยคือผมลืมจริงคือผมไม่ได้ดูนานมากๆเลยก่อนอัดคือผมแบบรีบใส่ skin แล้วรีบมาอัดไงเพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่ทันไงใช่ไหมแล้วก็นั่นแหละคือขออภัยนะครับคือผมเรียกชื่อผิดทั้งคลิปเลยนะครับก็ยังไงก็รับชมคลิปสนุกนะครับขอโทษนะครับทุกคนเข้ามาแล้วก็ game mode 0ในบอมแล้วก็จะแกล้งมันให้สุดไปเลยบอกเลยคลิปนี้ฮาตลกกล้วยทอด2ถุงไปเดี๋ยวไปเปิดไมค์ไปคุยกับมันนะบอมเข้าเกมมาแล้ว
อ่า
เอาอย่างนี้นะเป็นคลิปมันเป็นคลิปแบบตามใจคนดู1วันอะเข้าใจไหมนะเคยเห็นไหมคลิปแบบยูทูบเบอร์ทำกันของกูอะคือเด็กอะบอกว่าให้ทำห้องอะไรกลางเนี่ยกลางทะเลทรายอะ
อืม เออ อืม
งงไหมกลางทะเลทรายก็คือทำห้องโหดๆอะแล้วก็ชวนใครก็ได้คนนึงมาแกล้งอะนี่ยังไงบอม
ประหารกูไง
อะไรบอม
เฮ้ยมันเข้าไม่ได้วะไม้
ทำไมเข้าไม่ได้อะเข้าได้ตอนนี้เซิร์ฟเปิดแล้วเข้าใหม่เข้าใหม่เข้าไม่ได้เหรอเซิร์ฟขึ้นยัง
ไม่รู้อ่ะ นี่เนี่ย
พี่น้องครับมาเร็วครับมาไอ้บอม
วัด
ตรงนี้นะเอาตรงนี้เอาคือเขาบอกให้ทะเลทราย
ตรงนี้เลยเหรอเพื่อน
เป็นเอาแบบ bedrock อะไรเงี้ยใช้เป็น bedrock ได้ปะ bedrock obsidian มาจะอ่านได้กูจะอ่านได้ไงดีวะ
ทำอะไรอ่ะ
เปิดคลิปเลยนะ
อ่า
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการใหม่ของผมนะครับตามใจคนดูนะครับผมและวันนี้ผมก็ได้บอมครับเข้ามาช่วยแกล้งด้วยครับผม
ว้าว ว้าว
ไหวไหมบอมคือวันนี้กูเลือกถูกคนไหมก่อน
ไหวไว้เพื่อนเนี่ยเรายังไหวอยู่เลย
เลือกถูกคนนะถือว่าเลือกถูกคน
ใช่
คือวันนี้คืออยากได้ห้องแบบโหดๆ
ห้องอะไรอ่ะคือ
เอาเป็นห้องแบบอยากทำห้องโหดๆใช่ไหมแล้วเชิญคนนึงมาแกล้งอ่ะได้ปะ
อืมอ๋อได้ได้ได้
เราทำห้องก่อนเอาดูขอดูฝีมือการทำห้องโหดๆหน่อยดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันต้อง game mode ก่อนแป๊บนึง
มันจะมีฝีมือสักเท่าไหร่กันเชียววะเอาห้อง
ไม่มี
อ่ะ
ไม่มี game mode
ขอโทษเอาขอห้องโหดนะบอมนะเอาเป็น bedrock ก็ได้แบบ
แล้วกูจะทำห้องไงอ่ะ
เอาอย่างงี้ทำห้องให้แบบออกไม่ได้ก่อนหนึ่งเลยได้ปะ
ทำห้องให้ออกไม่ได้ได้ได้
เอาห้องไม่ออกไม่ได้หนึ่ง
มันไม่มี world edit เหรอเพื่อน
ไม่มีเวอร์ดิครับผมใช้มือล้วนๆคือเด็กบอกให้ใช้มือล้วนๆเลยไม่เขาจะได้ดูด้วยไงว่าแบบยูทูบเบอร์แบบเรามันจะแบบมีมือมีเท้าทำหรือเปล่านี่
โอเคเอ้ย อ่าได้เฮ้ยไม้มันไม่ตรงอ่ะ
ยังไงเอาห้องเล็ก เอาห้องยังไง
นี่อ่ะ เอ้ยแล้วมันจะปิดยังไงอ่ะ
เอาอย่างงี้
ใช้อะไรปิดดีกว่า
เปิดไว้รูนึงได้ปะเอาแบบให้มันหายใจหน่อยได้ปะให้มันหายใจหน่อยได้ปะ
อืม ไงอ่ะเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอารูไหนเอารูบนนะรูบนเนี้ยมันจะได้ออกไม่ได้เลยเดี๋ยว
รูบน
เอางั้นเดี๋ยวต้องเปลี่ยนด้านล่างให้เป็น bedrock ให้หมดเลย
ได้
คือไอ้ตัวนี้มันต้องโดนหนักๆพูดตรงต้องโดนหนักๆเอาไอ้จิม
เอาใครมาดีกว่า ได้
พักวัตเลยเดี๋ยวยอกดีวะ
ได้หมดเลยเพื่อนแล้วตรงเนี้ยต้องปิด
แต่ว่าจริงๆไม่จริงคือจริงๆกูอยากได้ตัวที่แบบโดนจับทหารแล้วแบบรอดอะอย่างเงี้ยกูอยากจัดไอ้พวกนั้นอะ
ไม่ใช่กูแล้วแหละเฮ้ย
เอาไม่เอาไม่เอาโอเคปิดก่อนปิดทุกรูครับแล้วเราจะเปิดรูบนไว้ก่อนก็คือมันออกไม่ได้แน่นอนรับประกันหนึ่งเอาจริงเปิดกว้างๆก็ได้นะ
นี่ไง เอ้ยถ้า สมมติมันมีไม้อะแบบกระโดดขึ้นมาอะไรเงี้ย
ก็คือมันเข้ามาปุ๊บแล้ว TP เลยดีไหม
ได้
เออได้เอาเดี๋ยวใส่อะไรเข้าไปไหมให้มันดูรกร้างหน่อยไหม
มันดูรกร้างเหรอวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูคิดก่อน
เออให้ดูแล้วเอาแมงอุ้ยแมงมุมกูกลัวมันจะขึ้นมาได้วะเอานี้ให้มันอ้อนวอนให้มันอ้อนวอนนี่ให้มันอ้อนวอนนิดนึงให้อ้อนวอนนิดนึง
ไม่ได้ไม่ได้ มันไม่มีป่ามีเขาอะไรเงี้ยเหรอวะ
เออเอานิดนึงตกแต่งให้สวยงามไม่ได้เลยเหรอวะระดับบอมฮับไม่มีเหรอ
นี่ไง มีแค่นี้แหละในหัวสมองกูมีแค่นี้แหละเพื่อน
อันนี้คือไว้ทรมานไว้เอาไว้ใส่ตรงนั้นอะ
ฮัลโหลพี่ไม้เข้าเลยปะ
มันจะขึ้นได้ปะเนี่ยอันนี้คุณนะเฮ้ย
ยั งบิดยังอันนี้คือเอาไว้ทรมานไอ้
คุณละ
บอมนะครับทุกคนคือไอ้บอมใช้นี่ประจำนะเว
มันจะเราก็เฮียอะไรมา
ลาว่างๆคือบอมมันเอานี่มาเสียบตูดนะโอ๊ย
ไม่เอาไม่เอา
เอางี้นี่เดี๋ยวมีหัวหน่อยหัวน่ากลัวน่ากลัวเอ้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นได้ป่าวะให้มันอ้อนวอนปะให้มันอ้อนวอนปะคือคนอย่างเราต้องโดนอ้อนวอนอ้อนวอนร้องขอชีวิตไงอยากออกจากที่นี่อ่ะ
อ้อนวอนไงอ่ะ นี่ไงเออ
เอ้ย
สักนิดนึง
บิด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 
ไหนอะเพื่อน
ว่าไงพี่ว่าไงเข้าเลยเหรอ
เดี๋ยวเพิ่ง
ฮัลโหลเฮ้ย
ทักอยู่ทักเฟซมันอยู่ทักเฟซมันอยู่
ได้เลยได้เลย
มาแน่มาแน่มาแน่
ก็มันกระจอกแน่เลยไอ้เนี่ย
บิดบิดเข้ามาบิดเข้ามาบิดเข้ามา
ไอ้จิมอะ
พี่ไง
วัดไอ้ไม้
กำลังเข้าอยู่
เร็ว
ใครเข้ามาวะ
เกมโมหนึ่งเกมโมหนึ่งเกมโม
บิด
แล้วมันคือใครวะเนี่ย
หนึ่งเกมโมหนึ่งเกมโมหนึ่งเร็วเร็วเกมโมหนึ่ง
เอ้าแล้วกูเกมหมดไม่ได้เฮ้ยเยส มาดิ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  วัด
เร็วเร็วเกมโมหนึ่ง
ปล่อยกูก่อนเฮ้ย
เร็วเดี๋ยว
เข้าไปไงวะโอ้ยจะเข้าไปไงวะ
อันนี้มันเข้ามาแล้วไม่ใช่หรออันนี้คือใครอ่ะ
โดนัลด์ดักเจ็ดคนดังเข้ามาบอม
กูไม่รู้จักเพื่อน
บิดบิดบิดครับบิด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 มาเร็ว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 เข้ามายกมันยกมัน
เออรู้จักก็ได้แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่
ให้มันอ้อนวอนให้มันอ้อนให้มันอ้อนวอน
โอ้ยโอ้ยเอาไม่ได้ยินเสียงอ่ะนายพูดอะไรอ่ะหูแล้วหนวกหรือเปล่า
พูด มันบอกว่ามันไม่ได้ยินเสียงพูดนายพูดอะไรพูดออกมาดิ
เราขอรีเสียงแป๊บนึงได้ไหม
มันบอกว่าคือคนอย่างมึงอ่ะไม่น่าจะเกิดมาบนโลก
แป๊บนึง เฮ้ยเชี่ยเกินไปนะ
เดี๋ยวแปลให้เดี๋ยวแปลให้คุยกับมันต่อ
กูได้ยินแล้วลองพูดดิ
มันบอกว่าคิดว่ารอดทหารแล้วจะรอดที่นี่เหรอ
ได้ดิมึงปล่อยกูลงดิมึงหนึ่งหนึ่งดีกว่าไอ้เป็ด
บอกว่าได้ดิเดี๋ยวไปเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งมันหนึ่งหนึ่งดีกว่าไอ้เป็ดยกมันยกมันยกขึ้นมันยกมันขึ้นมาโอ้มันหน้า
หน้าก็เหมือนเป็ดอยู่แล้วนะทำตัวเหมือนเป็ดอีก
โอ้หน้าเหมือนเป็ดแล้ว
ไม่เอาปล่อยลง
ไปมันลงด้านล่างไปมันลงด้านล่างไปมันลงด้านล่าง
ปล่อยลงได้ไหมอ่ะแล้วไหนไอ้จิมมาไหม
ไอจิมหมอไม่น่าจะมีนะน่าจะเป็นคนใส่ชุดแดงคนนี้ดีกว่านะ
ไอ้ไม่เหลี่ยมกูนะแก
ไอเบไปแล้ว บิดบิดบิดคุยมันต่อบิด
แล้วมึงปล่อยกูออกไปก่อนอุ้ยมึงเอาไอ้เป็ดนี้ออกไปด้วย
โอ้ไอหัวร้อนมันพูดอย่างเงี้ยไอหัวร้อน
เนี่ยกูถ้ากูมีดาบกูซัดมึงไปละจริงๆเป็ด
บิดบิด สาวที่อยู่พัทยาคนนั้นชื่ออะไรเหรอเอามันพูดอย่างงี้เหรอ
เฮ้ยน้อง <laughs> น้องไม่มีไม่มีบ้าหรือเปล่า
ใช่ไหมใช่ไหมโดนัลด์ดัก อ๋อ
<laughs> พัทยาไหนบัว
มันบอกว่าสาวที่อยู่พัทยาชื่ออะไร
ไม่มีครับคุณไวกี้
แล้วที่ลง story ตอนนั้นอ๋ออย่างนี้เหรอใช่ไหมโดนัลด์ดัก
คุณอิสริยาไงคุณสุทธิรักษ์ไงจบปะ
อ๋ออิสริยาโอ้ พามันลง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 
เย้
มันบอกว่าถ้า
มึงดึงๆกับกูดีกว่า
ฟังนะมันบอกว่าถ้าไม่ทำตามคำสั่งกูอะตาย
วัด ไม้ มึงเป็นเพื่อนกูมาหลายปีแล้วนะเว้ยเพื่อนแล้วมึงก็มา
บิดเอาบิดยกมันยกมันมายกมันมายกมันมาบิดไม่ถึงยกมันมา
มึงเอาเลยมึงเอาเลยเป็ดมึงเอาเลยเอาเลยดีกว่ามึงโอ้ยขอโทษขอโทษเพื่อนขอโทษเราจะทำตามนายทุกอย่างแหละ
เออบิดยกมันมายกมันมา มาดิมาดิ
เฮ้ยกูจะตายเฮ้ยปล่อยกูลงก่อนเป็ด
นั่ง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  นั่ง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 มันจะตายมันจะตาย
ขอโทษมาเห่าด้วยเอา
เดี๋ยวบิดจับมัน
ขอโทษได้เปล่าเพื่อนไมกี้เพื่อนเป็ด
บิดเอามันลงเอามันลงก่อนเอามันลงก่อน
อะไรอ่ะนี่มันคือน้ำยาอะไรเฮ้ย
ลูกนั่ง20ปฏิบัติด่วน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ถูก
ลุกนั่งไงอ่ะ มัน อย่างนี้เหรอ แถมให้เลยแถมด้วย จบปะ
ไปวิ่งรอบสนาม2รอบ
<coughs> เฮ้ย แล้วมันจะวิ่งไงอ่ะรอบสนามไหนอ่ะ
ด่วนด่วนด่วน หมุนหมุนนี่มาหมุนนี่มา
หมุนนะหมุน
หมุนมาหมุนมาทำดีทำดี
หมุน หมุนอยู่
แล้วสาวคนที่อยู่พัทยาชื่ออะไรนะ
ไม่มี <laughs> บ้าหรือเปล่า
โดนัลดักจับมันจับมัน
บอกมีอิสริยาคนเดียวไงจบปะ
เดี๋ยวโดนัลดักจับมันจับมันโดนัลดักมันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเป็ด
ไอ้จะทำอะไรจะทำอะไรจะทำอะไรอ่ะ
เป็ดทำอะไรอะ เป็ดทำอะไรอะ จบว่าเอ้ย ไม่ได้คำหยาบครับขอโทษครับเราไม่ได้ตั้งใจ
มันบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเว้ยโดนัลดัก
เรา ก็แค่ เราไม่ได้ทำอะไรเป็ดเป็ดเธอปล่อยเราได้ปะ
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนนี่มันพูดอย่างเงี้ย
เราไม่ได้หนีไปไหนคุณไมกี้
เอาอะไรต่อดีบิดเอาอะไรตี
ไมกี้คุณปล่อยเราได้ปะ
ถ้าไม่บอกว่าสาวคนนั้นชื่ออะไรผมจะไม่วันปล่อยโดนัลดักพูดอย่างนี้เลย
กูไม่มี บ้าหรือเปล่า กูไม่ม
จะบอกหรือไม่บอกโดนัลดักบอก
ี มีคนเดียวครับคนที่ชื่อว่าอิสริยาไงจบปะ
มาตกปลามาตกปลามาตกปลาด่วนด่วนด่วน
ให้ตกปลาอีกตกปลา
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง
ไม่มีเบ็ดแล้วมันจะตกยังไงล่ะ
ถ้าตกไม่ได้ปลาตายอ่ะ
ปลาวันนี้มึงต้องเข้าข้างกูนะมึงต้องกินเบ็ดกู
ลุ้นลุ้น
สาธุเฮ้ยเพื่อนรอแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะเก็บเปล่า
อย่าหนีออกนะอย่าหนีออกนะ
เอ้ยกูไม่เคยหนีเพื่อนรักแล้วปลามันไม่กินวะเฮ้ย เฮ้ยอย่าบังเฮ้ยแล้วมันไม่กินจริงเพื่อนมันไม่กินจริง
คือโดนัลด์ดักเอางี้ฟังนะ
เฮ้ยเอาใหม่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 เมื่อกี้คือแบบโมคะ
ถ้าไม่ได้ปลาปุ๊บยกเลยกดยกเลยกดยกมาเลย
มันไม่กินจริงดูดิ
โอเคไหมพูดกับมันที่พูดมัน
1 2 3
ยกเลย
4
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไหนไหนครับคุณ
มันไม่กินนะทำไมมันไม่กินวะ
ให้เวลา10 วิมาแล้วบิ3 2 1ยก
10 วิ เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
คุณโชคดีไปนะเนี่ยเราเนี่ยท่านโชคดีไปนะ
นี่ไง ผมรอดแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวผมจะให้คุณสู้กับตัวหนึ่งได้ไหมตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มีสู้อีกเหรอ
ตัวหนึ่งถ้าคุณชนะมันผมคือปล่อยคุณไปเลยไม่แล้วคลิปนี้จะไม่มีอีกเว้ย
ได้มึงลบคลิปด้วยไหมไม่เอาไม่เอาอะไรสาวอะไรของมึงเนี่ยบ้าหรือเปล่า
ได้ บิดจะลบหรอบิดเอาตัวอะไรเดี๋ยวบิด
ปล่อยเลยเป็ดเขาจะเล่นเกมกัน
ไม่
เอาโหดๆ
เป็ดจะปล่อย
อะไรเนี่ย
เอาโหดๆ
เป็ดจะปล่อยเป็ดจะปล่อย
เอาโหดๆเอาโหดๆ
ฮะเป็ดเฮ้ยเป็ดเขาจะเล่นเกมกันปล่อยเลย
ขอ ปรสิตไหมปรสิต เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะไปเรียกก่อน
ได้
จับไว้นั่นแหละจับไว้นั่นแหละจับไว้ตรงนั้นแหละ
ถ้าเป็ดไม่ปล่อยวะ
อ๋อจับไม่งั้นใช่ไหมพี่ไม่มันไม่มีวันหลุด
จับไว้นั่น
วัด
ใช่ไหมตราบใดที่ไม่เนี่ย
ไม่มีหลุดไม่หลุดไม่หลุด
แล้วจับไว้อย่างเงี้ยเนี่ย
โอเคโอเค
ลงไป1-1กันดีกว่าไหม
เดี๋ยวเราพูดดิเดี๋ยวพูดดิ
เอาเงี้ย
พูดมาดิ
เอ้ยพี่ดูเขาทำกับผมดิ
นี่ไงโดนเบ็ดเกี่ยวไงจบปะ คุณเป็ดปล่อยก่อนเราจะลงไปข้างล่างเนี่ย
ทำไมสู้กับตัวอะไรดีวะ มา
เอาตัวโหดๆหนักๆอยู่ไหนอยู่ไหน
ฮัลโหล
ตัวนี้มันโหดเปล่าวะ
นี่ไง
เอาตรงนั้นตรงนั้น
มันมีชื่อปะชื่อขึ้นปะ
ฮัลโหลปล่อยก่อนเป็ดได้ยินเราเปล่าดูทำหน้าดิ
ไปไกลพานไปไกลๆพานไปไกลๆพานไปไกลๆมันบอกขอเกี่ยวหน่อยขอเกี่ยวหน่อย
หน้าก็เหมือนเป็ดอยู่ละขอเกี่ยวหน่อย ได้ยินเราเปล่าถ้าได้ยินชูมือขึ้น
มันบอกได้ยินเราหรือเปล่าถ้าได้ยินได้ชูมือขึ้นเลย
แม่งได้ยินกูจริงๆอุ้ยเอา
แกล้งเมินแกล้งเมินอยู่แกล้งเมินอยู่
เป็ดมันพังอ่ะให้ทำไงอ่ะ
เบ็ดมันพัง
แล้วมาทำหน้าแบบอันนี้อีกนะปล่อยก่อน
โอเคได้แล้วบิดเอาตัวนี้ดีกว่าบิดน้อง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 
เอาปล่อยลงปล่อยลงปล่อยลงพื้น
เขาบอกให้ปล่อยอ่ะเขาบอกให้ปล่อยอ่ะพี่
ไม่ต้อง
หนึ่งสองสาม
ปล่อยไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยมานี่มานี่พามาพามานี่พามานี่
นู่นนู่นนู่นเห็นปะ มันเป็นบ้านอ่ะ
โอเคพามันเข้าไปอยู่ในนั้นพามันอยู่เข้าไปนั้นทรมานมันรอบนี้คือ
บ้านคนนู่นนู่น
ผมเมินนะผมเมิน
ทรมานเลย
อ๋อ
ผมเมินนะผมเมินนะ
อะไรเนี่ย
อย่าเพิ่ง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 อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
ไอ้ไม้ฮัลโหล ปล่อยกูได้แล้ว
ยังไม่ได้ปล่อยยังไม่ได้ปล่อย
วัด
ถ้าบอกด้วย
โหยไม้อะไรเนี่ยนี่อะไรของมึงเนี่ย ไอ้เหี้ย
พามันลงไปพามันลงไปนิดนึงพามันลงไป
ไม่เอา
เอาเลยใช่ป่ะเอาเลยใช่ป่ะ
ไม่พามันลงไปนิดนึง
ไม่เอา ปล่อยกู
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงอะไรมึงอะ
เพลงคุณเนี่ยครับเพลงคุณที่ฟีกับดีมคุงอ่ะตอนนี้ผมให้คุณร้องตอนนี้เลย
เพลงอะไรอ่ะ
ฮุก ขอฮุกขอฮุก
เพลงไหน
เพลงล่าสุดกับดีมคุงไป
อ๋อ มันร้องไงวะท่อนฮุกอ่ะ
มันร้องไม่เป็น
ก็อาจมีเพียงเธอที่ดี
อะไรวะเราไม่ไปได้ไงอ่ะ
ให้จบฮุกครับผม
ไปร้องแล้ว
ให้จบฮุกนะ
ก็อาจมีเพียงฉัน <coughs> คอเป็นอะไรไม่รู้อะไม้ตอนเนี้ย
<coughs> คอคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคือถ้าคุณพูดผิดอีกครั้งหนึ่งคือไปนะไปนะเห็นข้างในข้างล่างไหม
อาจมีเพียงเธอ ที่ดี ไม้ปล่อยเธอที่มี
<laughs> มันบอกว่าปล่อยมันเถอะ
ทุกครั้งที่สบตามองเธอ
<laughs> เอาเลย 3 2 1เอาเลย <laughs>
ไอ้เหี้ยเอาตาย
พอไหมพอไหมโดนัลด์ดักคุงพอนะพอนะ
พอแล้วพอแล้วพี่พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วผมถามมันพอแล้วพอแล้วทุกคนครับใครอยากให้ผมแกล้งอย่างอะไรอย่างนี้อีกเป็นลูนี่ตูนตัวไหนแบบฮาๆอย่างนี้ก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาโดนัลด์ดักคนนี้มาเล่นต่อดีกว่าไปแล้วนะครับทุกคนปล่อยบอมมันบ่นคนเดียวกัน
มันจับกูได้เว้ย ปะ เดี๋ยวมีต้นไม้ตรงนี้ต้นนึง ขอตัดก่อน หนึ่งสองสามนี่ไง เราได้ไม้พิเศษมาแล้วเว้ย
บิดไปปิดคลิปเลยแล้วกันบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
ไป